ครับพี่น้องครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Bible on the Way นะครับแหมวันนี้ฝนตก เอาเรื่องไปน้องครับ ผมไม่แน่ใจว่าตรงหน้าปากซอยมีรถติดเยอะหรือเปล่านะครับขอลุ้นแป๊บนึง นะครับ ไม่มีนะฮะคงจะติดใกล้ๆทางลงอุโมงค์นะครับตอนนี้ผมยังอยู่ในซอยหมู่บ้านนะฮะ เคหนคร3นะครับ อาจจะมีเสียงที่ปัดน้ำฝนนะครับกับเสียงฝน นะครับรบกวนอยู่บ้างนะครับ เอาเป็นว่า เป็นเสียงนะครับธรรมชาตินะฮะ ให้เหมือนกับพี่น้องอยู่ในเหตุการณ์จริงๆนะครับ เอาละครับตอนนี้ผมออก จากหมู่บ้านแล้วครับ ออกมาก็ดูจากรถนะครับปริมาณของรถก็ยังเยอะอยู่นะครับก็ต้องระมัดระวังนิดนึง นะครับ คือช่วงจังหวะที่ เราจะออกหรือจะแซงเนี่ยก็ต้องรวดเร็วหน่อยนะฮะ ในฐานะที่เป็นคนขับรถเป็นนะครับบางทีเนี่ย เราก็ลดจังหวะให้เขาแซงแต่บางคนก็อืดอาดยืดยาดพี่น้องครับเหมือนกับไม่กล้าตัดสินใจ นะครับบางครั้งอาจจะต้องส่งไฟเตือนนะครับหรือว่าโบกไม้โบกมือเตือนเหมือนอย่างเงี้ยนะฮะให้ข้ามถนนได้เลยนะครับอะไรก็ว่าไป จริงๆขับรถเนี่ยก็ต้องใช้ พี่น้องครับสัญญาณหลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียงแตรสัญญาณไฟสูงไฟต่ำหรือแม้แต่ว่านะครับมือไม้ของเราเองนะครับหน้าตาเราเองเนี่ยก็ต้องใช้นะฮะ บางครั้งเราขอทางเขาพี่น้องครับเขาก็มองหน้าเราอยู่เหมือนกันถูกไหมฮะ ถ้าเรามองมาที่กระจกข้างหน้าเขานะครับแล้วเราก็เหมือนกับขอโทษนะฮะหรือขออนุญาตนะฮะ มันก็ไม่มีปัญหาแล้วครับผมว่าพี่น้องคนไทยเนี่ยนะครับเราไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ แต่ทุกวันนี้ที่มันมีปัญหาเพราะว่าแหมบางทีเบียดก็เบียดเลยนะครับไฟเลี้ยวก็ไม่เปิดนะฮะขอทางก็ไม่ขอ นะครับตรงนี้ก็ ถ้าทั่วๆไปก็รู้สึกหงุดหงิดใจนะฮะแต่ว่าสำหรับคริสเตียนเราต้องไวนะครับว่านี่เป็นการทดสอบจิตใจด้วยนะครับทุกอย่างไม่ได้บังเอิญนะฮะ วันนี้เนี่ยเราเจอคนขับรถที่ค่อนข้างจะทำให้เราอารมณ์เสียนะฮะ เราต้องระมัดระวังพี่น้องครับ บางครั้งก็ไม่ต้องไปยื้อแย่งนะฮะก็ปล่อยมันผ่านไปซะนะครับก็ขอบคุณพระเจ้าดีที่สุดนะครับ รถติดแล้วครับพี่น้องติดแล้วฮะ ต้องขออภัยพี่น้องครับเนื่องจากว่าต้องปัดน้ำฝนด้วยนะครับเพราะนั้นเนี่ยเสียงนะที่ปัดน้ำฝนนะครับกับเสียงฝนเนี่ยวันนี้ค่อนข้างจะเยอะหน่อยนะผมเองอยากทดสอบไมค์ด้วยนะครับพี่ว่ามันเก็บรายละเอียดมากเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้เป็นว่า5เลนนะครับตอนนี้5เลนนะฮะติดหมดแล้วนะครับ ฝั่งผมนี่3เลนนะครับฝั่งซ้ายผมที่ยูเทิร์นมากลับออกมาจากอีกซอยหนึ่งนะครับก็เป็น5เลน นะครับตอนนี้ติดละนะครับนั่นหมายความว่า ต้องใช้ระยะเวลาพอสมควรแล้วครับพี่น้องกว่าจะถึงออฟฟิศวันนี้นะฮะ ก็ต้องอธิษฐานเผื่อพี่น้องหลายๆท่านนะครับที่ต้องทำมาหากินนะครับบางคนเนี่ยพอเจอฝนเข้าไปเนี่ยก็ลำบากใจเหมือนกัน นะ คือบางครั้งเราพอนึกถึงอะไรขึ้นมาเนี่ยเป็นไปได้พี่น้องครับเราอธิษฐานเผื่อ นะฮะอธิษฐานเผื่อพี่น้องที่ต้องทำงานกับ ท่ามกลางสายฝน โดยเฉพาะยิ่งพี่น้องที่ทำงานก่อสร้างนะครับ พี่น้องครับไม่ทำก็ไม่ได้นะพี่น้องเพราะว่า ค่าจ้างแรงงานพี่น้องครับมันสำคัญกับครอบครัว บางคนก็อยู่ในการเจ็บป่วยไม่สบาย นะครับแต่ต้องทำงาน นะครับไม่ทำก็ไม่ได้อีกนะ เราบางคนครอบครัวอยู่สบายพี่น้องครับเพราะฉะนั้น เราควรที่จะอธิษฐานเผื่อคนเหล่านี้ฝึกพี่น้องครับ ฝึกที่มีภาระใจอธิษฐานเผื่อ คนมากมายเหมือนที่พระคัมภีร์สอนว่าอธิษฐานเผื่อคนทั้งพวง นะครับไม่ใช่เฉพาะอธิษฐานเผื่อธรรมิกชน ไม่ใช่เฉพาะอธิษฐานเผื่อพี่น้องในโบสถ์เราเท่านั้นนะครับพี่น้อง คนทั้งพวงคือทุกคนนี่ต้องอธิษฐานเผื่อพี่น้องครับพี่น้องทุกคนที่กำลังขับรถ นะครับ ทุกคนก็ต้องทำงานทุกคนก็กำลังไป นะส่งของก็มีนะแท็กซี่ไปส่งผู้โดยสาร นะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับในเมื่องานมันต้องรันไปเรื่อยๆนะครับแต่ละวันงานของพระเจ้าเช่นเดียวกัน นะครับเราหยุดไม่ได้นะ งานของพระเจ้านี่เกี่ยวข้องกับความเป็นความตายของมนุษย์นะครับอย่างที่บอกไว้นะครับ เราต้องช่วยคนที่ตุบปัดตุบเป๋ไปเพื่อถูกฆ่าคนจำนวนมากมายตอนนี้ก็มีปัญหาเยอะนะพี่น้อง เป็นโรคซึมเศร้าก็เยอะนะตอนนี้ เราก็เห็นถึงข่าวที่ฆ่ากันทำร้ายกันก็เยอะมากขึ้น เพราะตรงตามที่พระคัมภีร์ได้กล่าวไว้พี่น้องครับความรักของมนุษย์ก็เยือกเย็นลง อำนาจของความบาปทวีความรุนแรงมากขึ้นและมันกำลังโชว์ผลงานของมันอยู่ให้เราเห็นทุกวัน นะครับ ผมก็ดูข่าวทุกวันนะผ่าน YouTube นะฮะ ก็มีหลายช่องนะครับ ที่เชิญหลายคนมาคุยกัน วิพากษ์วิจารณ์กันบางครั้งก็ใช้คำพูดที่ไม่ดีต่อกัน สุดท้ายก็ไปฟ้องร้องกันอีกพี่น้องครับยืดเยื้อไปหมดพี่น้องครับก็สร้าง นะครับบรรยากาศที่ไม่ดีในสังคมนะฮะบรรยากาศที่ไม่ดีในครอบครัวด้วยนะครับ ทำให้ลูกๆหลานๆในครอบครัวนี้ก็พลอยเครียดไปด้วยนะมีปัญหาเรื่องการเรียนอีกยุ่งวุ่นวายไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยวนี้ทำไมเราต้องอธิษฐาน ขอพระเจ้าเมตตาสำหรับ ชนชาติของเราพี่น้องครับถึงแม้ว่าเขายังปฏิเสธ นะครับพระเยซูคริสต์ยังปฏิเสธความรอดเพราะเขาไม่รู้ครับพี่น้องต้องใช้คำนี้นะเพราะเขาไม่รู้ นะเหมือนที่พระเยซูเองก็อธิษฐานยกโทษให้อภัยกับ คนมากมายที่ทำกับพระองค์ที่โคนกางเขน พระองค์ก็วิงวอนต่อพระบิดา สำหรับผมนี่เป็นการสอนภาคปฏิบัติอีกภาพหนึ่งนะครับที่คริสตจักรหรือว่าผู้นำเองควรนำมาหนุนใจพี่น้องสมาชิกในคริสตจักร แม้แต่องค์พระเยซูเจ้าเองกำลังทำคุณทำประโยชน์นะครับ ให้กับคนมากมายนะครับก็เล็งถึงนำการปลดปล่อยมาถึงพี่น้องทุกคนให้หลุดพ้นจากอำนาจความบาปแต่คนเหล่านั้นก็ไม่รู้ครับพี่น้อง ทุกคนก็ตะโกนตรึงเขาเสียนะหรือทุกคนก็เย้ยเยาะถากถาง พูดจาส่อเสียดนะครับไม่ให้เกียรติพระเยซูคริสต์ เช่นเดียวกันพี่น้องครับถ้าหากสถานการณ์นี้ มันกลับมาที่เรา นะครับวันนี้เราปฏิบัตินะครับปฏิบัติรับใช้พระเจ้านะครับทำตามที่พระเจ้าได้ตรัสสั่งไว้นะครับแต่สังคม นะครับไม่พอใจ นะ คนในหมู่บ้านไม่พอใจมีการข่มเหงเกิดขึ้นก็ต้องอดทน งานของพระเจ้าสังเกตพี่น้องครับความอดทนนี้พี่น้องครับพี่น้องต้องตระหนักเรื่องนี้นะต้องอดทน อาจจะมีการวิพากษ์วิจารณ์นู่นนี่นั่นเนี่ยพี่น้องครับ ที่ผมพูดเพราะว่าผมเองก็ต้องอดทนนะครับกับการวิพากษ์วิจารณ์ตอนที่ผมเริ่มต้นงานพันธกิจ ใช่ว่าจะไม่มีการต่อต้านใช่ว่าจะไม่มีการวิพากษ์วิจารณ์พี่น้องครับก็เยอะอยู่เหมือนกัน พูดง่ายๆว่าประมาณ1ปีหรือ2ปีแรกที่เริ่มต้นทำงาน งานพันธกิจ HolyZone นะครับผ่านอินเทอร์เน็ตในยุคนั้นพี่น้องครับต้องเข้าใจว่าอินเทอร์เน็ตในยุคนั้นเนี่ยถอยหลังกลับไปเมื่อประมาณ20กว่าปี ทุกคนก็มองว่าอินเทอร์เน็ตเป็นสิ่งที่ชั่วร้ายนะครับเต็มไปด้วยสิ่งโสมมนะในอินเทอร์เน็ต นะครับผู้รับใช้ไม่ควรจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับอินเทอร์เน็ตนะครับแต่เนื่องจากว่าผมได้รับนิมิต พี่น้องครับและมั่นใจในนิมิตที่ได้รับนะครับก็กล้าที่จะตอบสนองนิมิตนะฮะ เมื่อเรามีความเชื่อเมื่อเรามีความกล้าพี่น้องครับพระเจ้าเองก็ต้องทดสอบจิตใจเราด้วย เมื่อมองย้อนกลับไปผมก็เห็นการทดสอบจิตใจพระเจ้าหลายช่วงนะครับของการรับใช้ เพราะนั้นก็อยากหนุนใจพี่น้องเช่นเดียวกันพี่น้องครับ เราในฐานะผู้รับใช้พระเจ้านะครับ อย่างที่บอกไว้ การทดสอบจิตใจเกิดขึ้นแน่นอนนะอย่าว่าแต่ผู้รับใช้พระเจ้าเลยครับแม้แต่พี่น้องสมาชิกทั่วๆไปก็ตามนะครับเราฟังคำเทศเราฟังคำสอนนะแต่ละอาทิตย์เราอาเมนฮาเลลูยาดูเหมือนเราตอบสนองเต็มเหนียวเลยนะฮะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับสถานการณ์จริงที่จะเกิดขึ้นหรือปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นสำคัญมาก ดูซิว่า เราเนี่ยจะตอบสนองปัญหาที่เกิดขึ้นในครอบครัวในเรื่องสุขภาพของเราได้อย่างไร นะครับเราสามารถขอบคุณพระเจ้าได้ทุกกรณีได้หรือไม่อันนี้พี่น้องก็เป็นตัวชี้วัดอีกเหมือนกัน มันก็อยากหนุนใจพี่น้องทุกคนพี่น้องครับการที่เราสะสมพระนามพระเจ้าไว้เรื่อยๆนะทุกวันทุกวันเนี่ยมันจะช่วยได้เยอะพี่น้องครับแต่ถ้าพี่น้องโบเบนะครับไม่มีเลยจำได้บ้างไม่ได้บ้างพี่น้องครับ และเวลาเจอสถานการณ์พี่น้องครับจำเป็นต้องใช้พระคำพระเจ้าเข้ามาช่วยเนี่ยพี่น้องครับหลายคนไม่มีพระคำพระเจ้าเลย นะ วันนี้อยากหนุนใจพี่น้องครับ เราต้องมีพระวจนะของพระเจ้าและสะสมพระดำรัสพระเจ้านะครับไว้ในใจของเราเป็นสิ่งที่ดีที่สุดพี่น้องครับ ตรงตามที่พระคัมภีร์ได้กล่าวว่าข้าพระองค์ได้สะสมพระดำรัสของพระองค์ไว้ในใจข้าพระองค์เพื่อข้าพระองค์จะไม่ทำบาปกับพระองค์ชัดเจนนะครับ โอ้พี่น้องครับตอนนี้เขาเรียกว่าติดสนิทเลยเนี่ย เห็นไหมครับ เห็นไหมครับพี่น้อง ตอนนี้5เลนพี่น้องครับ ติดสนิทเลยนะครับ เมื่อก่อนพี่นะครับ แย่กว่านี้อีกนะเมื่อก่อนเนี่ยรถรุ่นเก่าๆใช้คาร์บูเรเตอร์ใช่ไหมครับพอเริ่มเครื่องเริ่มชื้นเริ่มเย็นพี่น้องครับโอ้โหรถเขาเรียกว่ารถตายนะครับรถดับเยอะมาก นะครับมองไปบางที 3-4 คันนะรถดับนะครับไม่สามารถไปได้สงสารผู้โดยสารรถแท็กซี่บางคนต้องลงมานะครับฝนก็ตกน้ำก็ท่วมนะ เมื่อก่อนภาพนั้นเห็นชัดเลยครับพี่น้องแต่ตอนนี้เทคโนโลยีผ่านไปแล้วนะครับรถทุกคันใช้ระบบคอมพิวเตอร์ละ ใช้เป็นสมองกลในการสั่งงานนะครับเพราะนั้นก็ไม่ค่อยเห็นรถจะมาติด มาดับกลางถนนเหมือนเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนตำรวจช่วยเข็นนะจำภาพได้พี่น้องครับ ก็เนี่ยพี่น้องครับคือที่มาของรายการ Bible on the Way พอรถมันติดพี่น้องครับ พอรถติดเสร็จก็ได้ไอเดียว่าเราน่าจะจัดรายการแบ่งปันหนุนใจบนรถ นะครับในยุคแรกๆก็ลำบากพอสมควรพี่น้องครับในเรื่องการติดตั้ง นะครับจำได้เมื่อก่อนเอา กล้องวิดีโอนะครับมาวางไว้ต้องล็อกไว้ บางทีล็อกไม่แน่นพอเลี้ยวปุ๊บกล้องวิดีโอก็หล่นนะมีปัญหา นะครับ และต้อง ถ่ายทำเสร็จก็ต้องไปตัดต่อนะครับต้องใช้2กล้องนะฮะกล้องหน้ากล้องหลังว่าตอนนั้นโทรศัพท์ก็ยังไม่ทันสมัยเหมือนตอนนี้ นะฮะตอนนี้ผมแค่นะกดสลับกล้องหน้ากล้องหลังใช่ไหมพี่น้อง และใช้แอปในมือถือตัดต่อได้เลย เมื่อก่อนโอ้โหพี่น้องครับผมต้องมีกล้องเล็กๆ2ตัวเหมือนกับ GoPro เมื่อก่อนนะครับแต่ไม่ใช่ GoPro นะ GoPro แพงซื้อไม่ไหว ก็ซื้อที่มัน เหมือน GoPro แต่ต้องซื้อ2ตัวตัวละ 2,000 กว่าบาทจำได้นะ2ตัวก็ตกประมาณ 5,000 ถ้า GoPro นี่เป็นหมื่น นะ เนี่ยตัวหนึ่งก็หันไปข้างหน้าอีกตัวหนึ่งก็หันมาหาผมนะครับ ก็ต้องถ่ายแบบนี้เรื่อยๆพี่น้องครับหยุดไม่ได้ ไฟล์ก็จะยาวมากแล้วต้องไปโหลดเอาไฟล์จากกล้องไปโหลดลงคอมพิวเตอร์ก็ใช้เวลาอีกตัดต่อกับคอมพิวเตอร์กว่าจะ render เสร็จโอ้โหงานสมัยก่อนพี่น้องครับยุ่งยากมากนะ พระเจ้าก็ให้ผ่านมาก็เรียกผ่านร้อนผ่านหนาว แต่ตอนนี้ขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับ โทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวจบเลยเห็นไหมฮะ เรานึกจะสลับกล้องก็สลับได้เลยนะครับแค่ปลายนิ้ว นะครับ แล้วก็เอาไฟล์แต่ละไฟล์มาตัดต่อกับแอปในมือถือ สะดวกสบายมากทีเดียวเนี่ย และพี่น้องท่านใดที่อย่างที่บอกไว้นะครับสนใจนะครับติดต่อมาเลยหรือมาได้เลยนะฮะอย่างวันนี้เดี๋ยววันนี้ ช่วงหลังเที่ยงนะวันนี้อาจารย์ปูนก็จะเข้ามาใช้ในห้อง CEO นะครับในการถ่ายทำ นะถ่ายเป็นฉาก green screen ไปนะครับแล้วก็เอาไปเจาะ เปลี่ยนฉากด้วยตัวเอง เห็นไหมก็แล้วแต่พี่น้องครับ หลายคนถามว่าอ้าวอย่างนี้มีค่าใช้จ่ายไหมนะครับไหนๆมาใช้ห้องอาจารย์แล้วเป็นชั่วโมง2ชั่วโมง3ชั่วโมงก็เกรงใจประมาณนั้นผมเอางี้ดีกว่า เรามีกล่องให้ถวายนะครับจะเป็นกล่องของมูลนิธิหรือกล่องของบริษัทบอดแคสต์ก็แล้วแต่ถวายด้วยใจสมัครนะครับไม่ได้คิดราคาตั้งค่าราคาว่าคุณมาใช้ชั่วโมงหนึ่งเท่าไหร่นะครับก็แล้วแต่พี่น้องฮะแล้วแต่กำลังแล้วแต่ใจสมัครคือผมชอบใช้ แนวคิดจากพระคัมภีร์ดีที่สุดฮะ ถวายด้วยใจสมัคร จะสมัครใจถวายเท่าไหร่ก็แล้วแต่พี่น้องเพราะเป็นการถวายกับพระเจ้าไม่ใช่ให้ผมถวายกับพระเจ้านะครับแล้วผมเอาเงินส่วนนั้นเนี่ยมาบริหารจัดการในการที่ใช้ดูแลค่าใช้จ่ายเช่นค่าน้ำค่าไฟนะครับ เนี่ยรถยนต์ก็ต้องมีค่าใช้จ่ายพี่น้องครับในแต่ละวัน ก็ขอบคุณพระเจ้านะพี่น้องครับ โอ้พี่น้องครับผมคิดว่าน่าจะอีกประมาณไม่ต่ำกว่า10หรือ20นาทีนะครับกว่าผมจะ ถึงเป้าหมายนะครับก็ค่อยๆคืบคลานกันไปเรื่อยๆนะฮะ ก็อย่างไรก็ตามพี่น้องครับอย่างที่บอกไว้เนี่ย ถ้าเราใช้เวลานะครับที่มันกำลังเสียไปแบบนี้นะครับโดยเปล่าประโยชน์เลยประมาณนี้นะฮะ แล้วก็มาทำให้เกิดประโยชน์ซะ นะครับใช้วิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับ เมื่อเช้าก็ดูคลิปน้ำท่วมนะ พี่น้องชาวบ้านก็ เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับก็เอาแหมาทอด <laughs> มาทอดแหหาปลาพี่น้องครับน้ำท่วมท่วมไปเพราะว่ามันช่วยอะไรไม่ได้พี่น้องครับไม่สามารถที่ช่วยได้นะครับมีทางเดียวคือหาอาหารดีกว่านะครับเพราะช่วงน้ำท่วมเนี่ยอาหารการกินก็หายากนะครับผู้ชายในหมู่บ้านก็ เอาเรือออกพี่น้องครับ ดักปลาจับปลานะครับเห็นไหมฮะก็เหมือนกัน อย่างเงี้ยสถานการณ์แบบนี้พี่น้องครับ เราก็ปล่อยรถติดไปเพราะเป็นไปตามนะครับ สิ่งที่เราเห็นนะฮะเรารีบกว่านี้ก็ไม่ได้พี่น้องครับอย่าบีบแตรไล่คันหน้าไม่ได้เพราะก็ติดไปโน่นเป็นกิโลกิโลนะแล้วก็เปลี่ยนนะ ใช้วิกฤตตรงนี้นะครับให้เป็นโอกาสโดยนี้ก็ขอบพระเจ้าที่ทรงนำให้เกิดรายการ Bible the Way รายการนี้จัดมานานแล้วนะครับพี่น้องไม่ได้จัดแค่ปีนี้นะฮะจัดมาเป็นโอ้โห ผมคิดว่าน่าจะเป็น10 ปีแล้วนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่รถยนต์รถเก๋งคันแรกนะครับ มิตซูบิชินะฮะ VR4 สีขาวพี่น้องคงจำได้นะที่ติดตามผมมานานจะจำได้ จาก มิตซูตัวนั้นนะครับก็มาเป็นเกียร์คานาโวนะครับจากเกียร์คานาโวนะครับ ก็กลายมาเป็น Hyundai S1 ก็เรียกว่า 3 ชั่วอายุรุ่นของรถนะฮะ ที่ได้เข้ามามีส่วนในการรับใช้พระเจ้านะครับ ในตอนนี้กำลังจะถึงปากทางลงอุโมงค์แล้วนะครับพี่น้อง ตอนนี้ข้างหน้าผมก็เป็น Hyundai S1 นะครับ รุ่นเดียวกันเลยนะพี่น้องรุ่นเดียวกันเลยสีเดียวกันเลยนะครับ Hyundai S1 ก็อัศจรรย์นะพี่น้องครับสำหรับรถ Hyundai S1 นะครับเป็นการจัดเตรียมที่มาจากพระเจ้า นะครับ ก็หนุนใจผู้รับใช้ทุกคนนะครับที่ฟังอยู่ดูอยู่นะครับ เราเป็นคนงานของพระเจ้าเราต้องเชื่อมั่นในการจัดเตรียมนะครับสิ่งที่จำเป็นนะครับ ในการมีชีวิตในครอบครัวในงานรับใช้นะครับผมเชื่อว่าพระเจ้าเป็นผู้จัดเตรียมแน่นอน พระเจ้าไม่ลืมพระเจ้าไม่เลินเล่อพี่น้องครับพระเจ้าไม่ใช่มนุษย์นะฮะ เพราะฉะนั้นพระเจ้าต้องจัดเตรียมไว้ในเวลาของพระเจ้าด้วยวิธีการของพระเจ้าด้วยอันนี้ต้องพูดประโยคนี้ว่าโดยวิธีการของพระเจ้าไม่ได้โดยวิธีการของเรานะครับเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังพี่น้องครับ บางครั้งเราพยายามที่จะใช้วิธีการเราโดยอธิษฐานให้พระเจ้าเนี่ยทำให้มันเกิดขึ้น อาศัยฤทธิ์อำนาจพระเจ้าเนี่ยนะครับให้สิ่งเราคิดสิ่งเราอยากจะทำนั้นเกิดขึ้นมันไม่ได้ พี่น้องครับทุกอย่างก็ต้องเป็นไปตามนะครับ แผนงานของพระเจ้านะครับ ข้างหน้าเป็นไฟแดงนะครับพี่น้อง เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมคงจะต้องเลี้ยวขวา นะครับเข้าทางลัดออกซอยพัฒนาการ13เหมือนเดิมนะ ตอนนี้ข้างหน้าผมเป็นไฟเขียวอยู่นะครับ แต่ดูจากสถานการณ์แล้วพี่น้องครับผมคงต้องติดตรงนี้อีกประมาณสักครั้งหรือสองครั้งแน่นอน นะ ตอนนี้เริ่มปล่อยรถทางขวามือนะทางผมนะครับเริ่มเลี้ยวขวาออกไปแล้วนะครับ เนี่ยแดงแล้วพี่น้อง นะครับเนี่ยผมยังไม่เนี่ยเพิ่งจะเคลื่อนเลยพี่น้องครับ เท่าที่ดูนะครับรถผ่านตาไปประมาณสัก7หรือ8คันเท่านั้นเอง นะครับ ตอนนี้รถทางตรงนะครับที่มุ่งหน้าไปยัง นะครับสี่แยกคลองตันหรือตรงไปยังเพชรบุรีตัดใหม่นะครับตอนนี้ติดยาวแน่นอน ก็เป็นเรื่องปกติแล้วครับพี่น้องต้องทำใจแล้วนะ มันก็ขอพระเจ้าปกป้องคุ้มครองนะครับพี่น้องท่านใดที่กำลังเดินทางอยู่นะครับ ต้องใช้ยานพาหนะนะฮะ แล้วขอพระเจ้าอวยพรกับพี่น้องทุกคนนะครับที่ทำมาค้าขาย นะครับบางคนนะก็ นะครับทำการค้าเล็กๆนะฮะ เพื่อหารายได้นะครับเลี้ยงดูครอบครัว ขอพระเจ้าเมตตาอวยพรและปกป้องนะครับคุ้มครองด้วยตลอดทั้งวันนี้นะครับขอพระเจ้าอวยพร ที่ขายสินค้าได้นะครับ ขอพระเจ้าเพิ่มพูนสำหรับลูกค้าใหม่ๆนะครับที่เข้ามาติดตามสั่งซื้อ นะครับผมเองก็จะต้องอธิษฐานเผื่อภรรยาผมเหมือนกันนะครับ ภรรยาผมเองก็เปิดเพจนะครับขายตัวสปริงปิดประตูนะฮะ ตอนนี้เรามีสินค้าอยู่ในสต็อกค่อนข้างจะเยอะนะครับก็ขอพระเจ้าเมตตาที่จะมีลูกค้าสั่งเข้ามา เพราะการที่เราลงเพจ Facebook เนี่ยเรามีค่าใช้จ่ายนะพี่น้องครับเราต้อง จ่ายนะครับพี่น้องต่อวัน บางทีจ่ายไปเลยฮะ10 วันวันละ200หรือวันละ100ก็แล้วแต่พี่น้องครับ ก็หมดแล้วจ่ายไปแล้วนะครับถ้าหากบางวันไม่มีลูกค้าสั่งซื้อเข้ามาเลยก็ถือว่าขาดทุนไปเลยนะ บางวันมันก็มีลูกค้าติดต่อเข้ามาบ้างบางคนก็ติดต่อมาเพียงสอบถามรายละเอียดสินค้าแต่ไม่ได้ซื้อ ก็เป็นการทดสอบจิตใจเหมือนกันพี่น้องครับก็ขอพระเจ้าเมตตาสำหรับพี่น้องทุกคนนะฮะผมเชื่อพี่น้องคริสเตียนหลายคนเองก็อาจจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์อยู่เวลานี้นะครับเนื่องจากโควิดนะครับผลพวงมาจากวิกฤตโควิด -19 นะครับหลายคนต้องเปลี่ยนอาชีพนะฮะ โอเคพี่น้องครับตอนนี้ผมผ่าน สี่แยกไฟแดงนะครับเลี้ยวขวาละนะฮะ เดี๋ยวก็ต้องอธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกันพี่น้องครับ ผู้รับใช้บางคนเองก็ต้องเย็บเต็นท์นะครับในการรับใช้พระเจ้านะครับ เพราะว่าหลังจาก วิกฤตโควิดมานะครับพี่น้องครับเราก็ต่างทราบดีว่าเงินถวายในโบสถ์นะครับก็ลดลง เพราะพี่น้องหลายคนกลับต่างจังหวัดนะครับ สมาชิก หลายคนในโบสถ์พี่น้องครับต้องกลับต่างจังหวัดนะฮะ ทำให้เงินถวายนะครับ10 ลดนะครับที่โบสถ์บางโบสถ์เนี่ยที่คุยกันเนี่ย ก็ลดไปเยอะนะครับก็มีปัญหาตามมาพอสมควร นะผู้รับใช้บางครั้งเองก็ต้องหาอาชีพเสริมนะครับในการที่จะมีรายได้นะครับ ก็เย็บเต็นท์ฮะตามที่เรารู้กันนะครับผู้รับใช้ที่ต้องทำงานไปด้วย นะรับใช้พระเจ้าไปด้วยนะครับเราก็เรียกว่าเย็บเต็นท์นะฮะ ก็เคยมีคนมาเสนอผมนะฮะตอนนั้นนะครับ ตอนที่เกิดช่วงวิกฤตโควิด -19 นะครับ เราก็กระทบเยอะอยู่เหมือนกันพี่น้องครับผู้รับใช้พระเจ้าหรือนักเทศน์อิสระนะครับเมื่อไม่มีการเชิญนะครับเทศนาเนี่ยรายได้เราก็ไม่มี นะครับแต่รายจ่าย ยังมีเหมือนเดิมใช่ไหมฮะค่าเช่าบ้านก็ดีอื่นๆนะครับก็ต้องจ่ายออกไปนะครับแต่ว่ารายได้มันไม่เข้า นะ บางคนบอกอาจารย์มีรถเนี่ยอาจารย์เนี่ยไปวิ่งรับส่งคนก็ได้ใช่ไหมฮะประมาณว่าไปสมัคร อะไรนะเขาเรียกอะไรอะ ที่รับส่งคนนะครับ พี่น้องก็เห็นใจนะครับผู้รับใช้พระเจ้าบางทีก็พยายามหาทางออกให้ นะครับนี่ก็เป็นที่มาของ การที่ภรรยาเองจะต้องมาเป็นแม่ค้าออนไลน์ด้วยนะครับ เราก็ถามหลายคนอยู่เหมือนกันว่าเป็นไงบ้างนะครับ ก็เข้าใจพี่น้องครับตั้งแต่ เชื้อไวรัสโควิด -19 แพร่ระบาดนะครับเราก็รู้ๆกันอยู่นะฮะ ก็ มีปัญหากันเยอะแยะมากมายนะครับ ก็ถือเป็นการทดสอบจิตใจของคริสเตียนด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ถึงแม้สถานการณ์มันจะดูย่ำแย่ไปนะครับแต่เราต้องไว้วางใจพระเจ้า นะครับอย่าไปสงสัยในแผนงานของพระเจ้านะครับ อธิษฐานพี่น้องครับ ผมเองก็ต้องอธิษฐานทุกวัน นะขอพระเจ้าเมตตาและผมเองก็ต้องมาทำงานทุกวัน นะครับในฐานะผู้รับใช้พระเจ้านะครับเราไม่มีข้อแม้อื่นๆหน้าที่เราถูกเลือกและถูกเรียกแล้วเป็นผู้รับใช้เต็มเวลาเพราะฉะนั้นก็ต้องรับใช้พระเจ้าเต็มเวลานะครับ หน้าที่ก็คือหน้าที่นะฮะ ก็อยากหนุนใจพี่น้องเหมือนกันว่าคำว่าหน้าที่คือหน้าที่อย่าลืมว่าเราจะมีหน้าที่ฝ่ายจิตวิญญาณนะครับเราจะมีหน้าที่ที่ต้องมีส่วนในพันธกิจพระเยซูด้วยเกี่ยวข้องกับเรื่องการประกาศเป็นพยานถึงแม้ว่าเราจะอยู่ในวิกฤตโควิด -19 นะครับสถานการณ์หลายอย่างเปลี่ยนไปแต่ว่าหน้าที่สำคัญที่เราต้องตอบสนองต่อ พระเยซูคริสต์นะพี่น้องครับยังเหมือนเดิมนะครับเพราะ พระเยซูนะครับหรือ พระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่ได้ทิ้งเราใช่ไหมฮะไม่ใช่เพราะโควิด -19 แล้วพระเจ้าทิ้งเราไม่ใช่พระองค์ก็ยังอยู่กับเราเหมือนเดิม ฤทธิ์อำนาจกับพระเจ้ายังคงที่เหมือนเดิมพี่น้องครับอยู่ที่เราตอนนี้นะฮะ ว่าในช่วงวิกฤตเนี่ยของชีวิตเนี่ยในช่วงนี้เนี่ย ถึงแม้ดูมันดูเหมือนเป็นขาลงนะครับแต่ฝ่ายวิญญาณเราเป็นขาขึ้นหรือเปล่า นะครับ เพราะฉะนั้นจิตวิญญาณสำคัญนะครับก็ฉวยโอกาสพี่น้องครับต้องฉวยโอกาสนะครับอย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าจะอยู่กับวิกฤตแต่ ชีวิตเรายังเติบโตกับพระเจ้านะครับ เหมือนกับการเปรียบเทียบนะครับที่บอกว่าร่างกายภายนอกทรุดโทรมไปแต่จิตใจภายในนั้นจำเริญขึ้นใหม่ทุกวันนะ ก็เป็นลักษณะของการเปรียบเทียบนะครับอ้าวซอยผมมีปัญหาแล้วครับเขาห้ามเลี้ยว นะผมต้องไปเลี้ยวซอยพัฒนาการ17นะฮะ ไม่แน่ใจว่าทำไมนะครับ อ๋อรถเสียอีกโอ้โห เมื่อกี้เจอรถไฟฟ้าผมนึกว่าเขาต้องทำไฟฟ้าอะไรสักอย่าง ตอนนี้ รถเมล์นะฮะมาเสียตรงปากซอย17พอดีเลยนะครับ ตอนนี้ผมเข้าซอยพัฒนาการ17มาแล้วนะครับ นี่เป็นซอยพัฒนาการ17นะครับขวามือที่เห็นตึกสูงๆนั้นเป็นหออธิษฐานประเทศไทยนะครับ สี่แยกตรงนี้เล็กๆนะครับถ้าเลี้ยวขวาไปก็คริสตจักรร่มเย็นแล้วก็ศูนย์หนังสือเรเดียนนะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายก็มาเห็นไหมซอยข้างหลังเนี่ยนะซอย17 15เนี่ยทะลุกันนะเป็นตัวยู นั้นพี่น้องสามารถที่จะเดินมาได้เลยนะครับมาที่ออฟฟิศ HolyZone ได้ นะครับ เอาละครับขอบคุณพระเจ้านะ ตอนนี้ผมมาถึงออฟฟิศแล้วนะครับ ขอจอดเทียบก่อนนะครับพี่น้อง วันนี้ต้องเอาหัวรถมาทางนี้นะ แม้แต่จริงๆเดี๋ยวเพื่อให้มันสะดวกกับการลงง่ายๆนะ ผมต้องกลับรถดีกว่านะครับ เดี๋ยวขอเวลาแป๊บพี่น้องครับ ขอเวลาแป๊บหนึ่ง เพราะว่า ถ้าผมจอด เหมือนที่เคยจอดนะครับผมจะไม่เปียก นะ แต่ถ้าจอดแบบนี้เนี่ยผมเปียกแน่นอน โอเคครับ ต้องกลับรถนิดนึงต้องระวังนิดนึง ที่บอกว่าต้องระวังเพราะว่า ซอยจะแคบนะครับพี่น้องซอยจะแคบ เดี๋ยวขอตั้งลำนิดนึง โอเค เนี่ยต้องปีนขึ้นไปนิดนึงครับ โอเค คือประมาณนี้ โอเคพี่น้องครับเอาเป็นว่าจบแค่นี้แล้วกันเนื่องจากว่าเสียงฝนก็ดังนะครับ และเดี๋ยวในช่วง น่าจะช่วงบ่ายนะครับพี่น้องก็จะได้รับชมรายการ Bible Today นะครับและถ้าวันนี้ไม่มีปัญหาอะไรพี่น้องครับก็จะมี Bible Time ด้วยนะครับครบทั้ง3รายการนะครับพระเจ้าอวยพรครับพี่น้องครับสวัสดีครับ